สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูคอกวัวของแม่พันธุ์กันบ้างค่ะ หลังจากคลิปที่ผ่านมา เราไปดูคลิปของพ่อพันธุ์กันค่ะ บีฟมาสเตอร์เลือดร้อย แม่วัวสาวนำเข้าจากประเทศอเมริกา จาก เอ ยี่สิบสาม แลนด์กาฬสินธุ์ โรส มาประจำอยู่ที่ Lert Farm ค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐาน สายพันธุ์ช็อตฮอร์น นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย จากสุภพัฒน์ฟาร์มขอนแก่น สำหรับ Lert Farm เราได้มาสองตัวค่ะ เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ อายุอุ้มท้องประมาณ สี่ถึงห้า เดือนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับแม่พันธุ์พื้นฐานนะคะ เราก็จะให้ข้าวโพดสับหมักในช่วงเช้าค่ะ แล้วก็มีหญ้าให้ด้วยค่ะ สำหรับแม่วัวที่เข้ามาใหม่นะคะ ทุกตัวทุกคอกนะคะ ก็จะมีเกลือแร่ค่ะ แล้วก็มีฟางให้ค่ะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ เราจะให้อาหารเช้าเป็นข้าวโพดสับข้าวโพดหมักนะคะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นหญ้าสดค่ะ ประมาณสี่โมงเย็นค่ะสำหรับคอกนี้นะคะ ก็จะเป็นคอกแบบเพิงหมาแหงนสองชั้นค่ะ เราได้ทำการกั้นคอกเอาไว้ทั้งหมด ประมาณแปดคอกค่ะ ซึ่งตอนนี้มีวัวในคอกทั้งหมดประมาณหกตัว เราทุกตัวก็จะได้อยู่คอกเดี่ยวค่ะ เพื่อเป็นการง่ายในการจัดการบริหารค่ะ เราอีกอย่างแม่วัวนะคะ ห้าตัว ก็จะเป็นแม่วัวที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ มีแม่วัวสาวบีฟมาสเตอร์ตัวเดียวที่ยังไม่ท้องค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงวัยในการผสมพันธุ์ค่ะสำหรับการสั่งจองแม่วัวอุ้มท้องเกิน สาม เดือนขึ้นไปจากพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ จากสุภพัฒน์ฟาร์มนะคะ ยังเหลือที่จะนำเข้ามาอีก สาม ตัวค่ะ เป็นสายพันธุ์แองกัส แบงกัสค่ะ ที่อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ เราก็ยังมีคอกเหลืออีก สอง คอกค่ะ เป็นคอกใหญ่ก็กะว่าจะให้อยู่แยกคอก หนึ่ง ตัว แล้วก็อีกคอกหนึ่ง สอง ตัวค่ะ ทาง Lert Farm ก็รู้สึกมีกำลังใจค่ะ ที่เห็นวัวที่ย้ายเข้ามาในคอกใหม่ อยู่กันอย่างสุขสบาย อย่างผ่อนคลายไม่ซีเรียสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วัวที่นำเข้ามาใหม่ เราตั้งชื่อให้ว่า แม่มณีกับแม่ทับทิมค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ช็อตฮอร์นค่ะ มาเรีย แม่พันธุ์พื้นฐานแบงกัส อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ขณะนี้ระยะอุ้มท้องประมาณ หก เดือนแล้วค่ะ ก็รอลุ้นกันค่ะ ว่าจะคลอดออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมียค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ชาโรเร่ แม่ทองแก้ว อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ เกิน สาม เดือนค่ะ สำหรับในการขนส่งมีการเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะ สำหรับวันนี้อาการก็ปกติดีค่ะ เราก็ยังเฝ้าดูอาการอยู่ค่ะ แม่โรสวันนี้ก็ไม่ได้เหงาอีกแล้วค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ คือแม่พันธุ์ชาโรเร่ แม่ทองแก้ว เห็นวัวอยู่แบบนี้แล้ว ก็ทำให้เรามีกำลังใจค่ะ วัวอยู่ดีมีสุข นั่นก็คืออนาคตของเราค่ะ มารวย แม่พันธุ์พื้นฐาน อุ้มท้องพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ตอนนี้น่าจะอายุ แปด เดือนแล้วค่ะ อีกไม่นานเราก็จะได้ลุ้นตัวน้อยแล้วค่ะ ว่าหน้าตาจะออกมายังไง สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ผสมกับสายพันธุ์ไทยบรามัน น่าติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ